มันมีกฎอันหนึ่ง ของคนที่สามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ในโลกใบนี้ คืออะไรครับ คือคำว่าเห็นด้วย และคำว่าเข้าใจ สถานการณ์ A ครับ แฟนทำผิดพลาด ล้มเหลวในอะไรบางอย่าง คนที่โน้มน้าวใจเป็นเขาจะพูดว่าอะไรครับ เข้าใจแหละว่า ถ้าเป็นฉัน ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ย ฉันก็คงจะ ตัดสินใจแบบนี้ หรือถ้าฉันเป็นคุณ ฉันก็คงจะมีความเข้าใจในลักษณะนี้ แต่วันนี้เราเป็นทีมเดียวกัน ยังไงก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน สิ่งไหนพลาด เราเอามาปรับปรุง สิ่งไหนดีแล้ว เราก็ทำให้มันดีมากขึ้น นี่คืออะไรครับ นี่คือคนที่โน้มน้าวใจและความรู้สึกของคนได้ แต่สถานการณ์ B ครับ คือเวลาแฟนทำผิดพลาด เราจะบอกว่าอะไรครับ โง่ครับ ไม่รู้จักคิด เรื่องแค่นี้คิดไม่ได้ และจะรับผิดชอบครอบครัวได้ยังไงอ่ะ คือคุณต้องจำไว้ว่าสมอง reptilian brain เนี่ยครับ นี่สมองส่วนนี้มันเป็นสมองสัญชาตญาณครับ มันเป็นสมองที่ปกป้องตนเองโดยอัตโนมัติ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีคนมาบอกว่าเราผิด เราจะรู้สึกไงครับ ฉันถูก คือมันจะเป็นสัญชาตญาณที่เราจะโต้ตอบกลับ มองงั้นเนี่ย คือคุณไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมให้แฟนกลับมารักเราได้ ตราบใดก็ตามแต่ที่คุณไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน สิ่งที่ต้องพูดให้ติดปากคืออะไรครับ เห็นด้วย ใช่ ถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะคิดแบบนั้นแหละ คือเราทำได้ดีที่สุดคือการเรียนรู้มัน และไม่ทำซ้ำอีก แต่มันไม่ใช่การบ่นกลด่าโทษโกรธวีนเวียงบล็อก การฟ้องคนนู้นคนนี้ต่างๆพวกนี้ครับ มันก็ยิ่งพังไปกันใหญ่ อย่าลืมนะครับ สมอง reptilian brain เวลาคุณไปบอกว่าใครผิด มันจะบอกว่าตัวเองถูก และมันจะพยายามหาความผิดของคุณบ้าง แม้ว่าไม่พูดออกมา ก็รู้สึกอยู่ในใจ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สาม หนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่น บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะสิบคนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ